ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง สภาพอากาศที่ทั้งบ้านพี่น้อยมื้อนี้ ก็มีลมครับ เป็นครึมๆอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ได้ตกครับพี่น้อง ยังบ่ได้ตกครับ บักฮุงครับบักฮุงกำลังเหิมครับพี่น้อง <laughs> บักฮุงกำลังเหิมอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละครับปลูกไว้ เออกำลังสิเหิม ต้นนี้มีอยู่ชุดนี้มีอยู่สองหน่วยครับ กำลังสิเหิมสิได้กินสุกอยู่ดอกครับ เดี๋ยวเบิ่ง กำลังแล้วกำลังเริ่มแล้วมะละกอกำลังจะเริ่มสุกครับ สภาพอากาศเดี๋ยวนี้ก็ล่มครับกรมอุตุเพิ่นแจ้งว่า พายุที่เข้าภาคอีสานครับ พายุฤดูร้อนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามครับ ก็รอเบิ่งเนาะ ที่เข้ามาจังไดครับ อันนี้ดอกชมพู่มะเหมี่ยวครับพี่น้อง ผมเคยลงคลิปไปแล้ว นี่บ้านนี้เพิ่นเพิ่นออกดอกน้ำน้ำงาครับเดี๋ยวนี้ ออกดอกน้ำงาหลายพร้อมครับพุ่นออกดอกมาใหม่อีกครับ แต่ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องมันดอกสมๆหวานๆจังไดบุครับชมพู่มะเหมี่ยว ผมบ่มักครับ ว่าสิปั๊มทิมแม่บ้านเพิ่นก็ว่าเอาไว้นี่กำลังออกดอกแล้วครับนี่ ออกดอกใหม่อีกครับ ชมพู่มะเหมี่ยวครับ ข้าวแลงมื้อนี้ครับ อาหารเย็นครับ ปิ้งปลาครับปิ้งปลาขาวอีไทยครับพี่น้อง แต่ว่าทางทางทางภาคกลางเพิ่นสิ เอิ้นปลาอิหยังเท่านั้นล่ะครับ ปลาหางแดงก็ได้ครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นปลาขาวอีไทย แม่บ้านเพิ่นสิปิ้งมื้อแลงก็สิได้กินข้าวกับปิ้งปลานี่ล่ะ ปิ้งปลาขาว อีไทยหรือว่าปลาหางแดงครับกับตำบักถั่วพี่น้องมื้อแลงนี่ล่ะ เนาะแซ่บๆครับบ่ได้กินโดนแล้ว <laughs> มากินข้าวแลงนำพ่อใหญ่น้อยเด้อครับมื้อแลงนี่ล่ะ เนาะ เลขก็บ่ถูกพี่น้อง <laughs> โอ้ยอุกหลายครับ เลขบ่ถูกพี่น้องบ้านนี้เลขออกอยู่ต้นชวนชมนี่พี่น้อง แม่บ้านเบิ่งอยู่หังบ่ซื้อครับ ใช่ล่ะอยู่แก่ได้ละบาด นี่ครับหนึ่งศูนย์ครับนี่ หนึ่งศูนย์เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า หลายคนมาเบิ่งอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อครับ นี่อยู่ต้นชวนชมนี่ครับ อยู่เหงาชวนชมต้นนี่แหละ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ไม่ใช่ โอ้ยสิบหล่อนหล่อนร้อนออกปีละเทียพี่น้อง เอากล่องกับบ่แกงเนาะ นี่ครับสิบหล่อนหล่อนร้อนออกปีละเทียนี่ครับ ออกอยู่ต้นชวนชมอยู่หน้าบ้านนี่แหละแม่บ้านเบิ่งอยู่ห้องบ่ซื้อครับ <laughs> ก็เลยแห้วพี่น้อง เอาส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ